Or for the
นายศุภสัณห์ สินชูศรี พาณิชย์จังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนางคนึง เนื่องสนธิ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการประกอบธุรกิจการค้าและการตลาด นางณัตยา ซ้อนมณี ผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงาน และนางอำพร สูตรอุดม พนักงานเก็บเอกสาร เข้าร่วมรับฟังการจับคู่เจรจาธุรกิจออนไลน์ Gems and Jewelry ณ ร้านบ้านทองสมสมัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นการเจรจาทางการค้าระหว่างคู่ค้าจากเมืองเจดดาห์ประเทศซาอุดีอาระเบียจำนวน สาม ราย กับชมรมเงินทองไทยศรีสัชนาลัย แปดร้อย ปี จังหวัดสุโขทัย โดยได้รับความอนุเคราะห์จากนายอธิคมตันติวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ เมืองเจดดาห์ เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการติดต่อประสานงานผ่านระบบ Zoom Meeting สำหรับการจัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ปรับเปลี่ยนบทบาททูตพาณิชย์เป็นเซลแมนประเทศ และพาณิชย์จังหวัดเป็นเซลแมนจังหวัด เพื่อผลักดันการส่งออกสู่ตลาดโลก และขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยให้เจริญเติบโตยิ่งขึ้น ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน
اكتبه دلوقتي، اكتبه الآن وانت قاعد اكتبه.
أنا مش حافظه، حكلم ال- هذا وحارسل لك اياه بعد اذنك يا ماجد.
طيب okay، he he will send to me uh, another email. I will I will send to you, okay?
Yeah.
Will send it to you. Now we send to
Okay, thank you very much. Okay, I'm okay. Everything.
Now we
<laughs>
we send already
Very heavy.
Mister Abdulaziz email.
Yeah. Okay, thank you very much.
Thank you, thank you so much.
Goodbye. สวัสดีค่ะ Goodbye.